สวัสดีครับ ลุงเท่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงเท่งจะมาเปลี่ยน ดินเจ้าหนามโหดพวกนี้กันครับ เนี่ยดินเขายุบหมดแล้วครับ ปีกว่าแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยโตแล้วเพราะว่า ดินไม่ค่อยดีแล้วก็แดดน้อย เนี่ยลุงเท่งเลี้ยงตรงซอกตึกเนี่ยครับ ได้แดดแค่ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ดินนี่ก็รู้สึก เกือบ2 ปีแล้วครับ เดี๋ยว มาลองรื้อดูกันครับ แล้วก็มารื้อต้นแรกเลยครับ มีเพี้ยแป้งด้วยครับ รากไม่ค่อยเดินมีแต่รากเก่าๆแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดรากเลยครับ เดี๋ยวดินนี่เราก็เอาไว้ไปปลูกตอปลูกอะไรได้ อันนี้ผมใช้โฟมกับถ่าน รองก้นไว้นะครับ พวกนี้ต้องใส่ถุงมือช่วยครับ เดี๋ยวเราเก็บหินไว้ก่อน เผื่อได้ใช้โรยอีกรอบ เนี่ยราก เป็นรากเก่าหมดแล้วไม่มีรากใหม่เกิดเลย โคนก็นิ่มแล้ว ดีแล้วครับที่ได้รื้อ เนี่ยยุบหมดแล้วเนี่ยครับ แค่นี้พอ ต้นนี้ เพิ่งเปลี่ยนได้7 เดือน แต่ว่ารากเขาเยอะ จริงๆแล้วจะเอาสวมเลยก็ได้แต่ว่า ตัดรากเลยดีกว่า นี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้าง ดินเก่าออก เดี๋ยวลุงไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเอามาให้ดูครับ หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับ เราก็วางไว้ที่ แดดลำไรลำไร ให้รากที่เราตัด แห้ง ไม่ใช่แห้งแบบไม่เปียกนะครับแห้งแบบ แผลแห้งแล้วครับก็ประมาณ7 วัน 10 วันนะครับ เดี๋ยว ถึงเวลาปลูกเดี๋ยว ผมค่อยมาถ่ายอีกทีนึงแล้วกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราตัดรากแล้วพักไว้ ประมาณ10 วันแล้วครับรากแห้งแล้ว รากแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมดินไปปลูกกันครับ เนี่ยรากฝอยๆที่หมดอายุแล้วมันก็จะหลุดไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ รากแห้งกังแล้ว เราก็จะไปปลูกครับเดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันก่อนครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้แสแลนของเก่า เนี่ยรองก้นไม่ให้ดินมันไหลออก ตามด้วยโฟมครับ เพื่อให้ข้างล่างโปร่งๆหน่อย จะได้ไม่ต้องชื้นนานครับ แล้วก็ประหยัดดินด้วย แล้วก็ช่วยลดขยะ ให้โลกด้วยครับ โลกจะได้ ไม่มีขยะโฟมที่ไร้ประโยชน์ ตามด้วยมะพร้าวสับหยาบ เล็กน้อย ลงไปอุดตามรูไม่ให้ดินมันไหลออก นี่ก็ตามด้วยดินปลูก ใส่ไป สักประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา เสร็จแล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีครับ สารกัน แมลงกันเพลี้ย ตามด้วย ออสโมโคสครับปุ๋ยละลายช้า กระถางใหญ่งี้ก็ใส่สัก10 กว่าเม็ดก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินให้เกือบเต็มเลยครับ นี่ครับใส่ไปประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เจาะเป็นรู แล้วก็เอาต้นไม้วางครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำให้หมดนี่แล้วเราก็เอาหินมาโรย เสร็จแล้วเดี๋ยว ให้ดูทีนึงนะครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาโรยหินกันครับ แล้วเดี๋ยวผม จะมาถ่ายให้ดูตอนเรียบร้อยแล้วทีนึงนะครับ นี่ครับ หลังจากเราปลูกแล้วเรา โรยหินเสร็จแล้ว เราก็รดน้ำได้เลยครับเพราะว่า เราทิ้งไว้ให้รากเขาแห้งแล้ว แต่ไม่ต้องรดเยอะหรอกครับ รดพอให้ดินเซ็ตตัวก็พอครับ ให้มีความชื้นรากใหม่จะได้ออก ปลูกยากมาก หนามโหดมากถังทอง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มาติดตามผลงานกันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ช่วยกดติดตามลุงเท่งให้ด้วยนะครับ cactus ริมรั้วครับ เป็นกำลังใจให้ลุงเท่งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ